Chocolate fudge and red balloons, argyle socks and the blue suede shoes. A stroll in Central Park with you, bare feet on sands in Malibu. Drinks at 2 in the afternoon. I'm in just that kind of a mood. Holding hands, love's pantomime, shooting glances, time to time. Champagne bubbles.
นักเรียนเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
เช็คชื่อนะคะนักเรียน เด็กหญิงวิชุดาค่ะ
มาค่ะ
เด็กชายอนิรุทธค่ะ
มาค่ะ
เด็กหญิงนิรชาค่ะ
มาค่ะ
ค่ะ เมื่อวานที่ครูให้การบ้านไปนะคะ หาข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลหากันมาได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลอะไรคะ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ
ค่ะงั้นกลุ่มโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ออกมา present งานหน้าชั้นเรียนได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะมา present งานเรื่องโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เด็กชายอดิรุตตีมะเริง 2. เด็กหญิงนิรชาชัยหาน และดิฉัน เด็กหญิงวิชุดาตีเหลาค่ะ ประวัติความเป็นมาของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ เปิดให้บริการในวันที่ 17 กันยายน พศ 2523 จดทะเบียนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในปี 2532 และเปิดอาคารบำรุงราษฎร์คลินิกในปี 2551 นะคะ โรงพยาบาลตั้งอยู่ย่านธุรกิจของเมืองกรุงเทพ มีผู้มาให้บริการกว่า 1,000 ล้านคนต่อปี และมีชาวต่างชาติ 500,000 คนต่อปีนะคะ นับตั้งแต่มูลนิธิได้ก่อตั้งโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มูลนิธิก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลตลอดได้มาระยะเวลา 24 ปี นะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ช่วยเหลือชาวไทยผู้ด้อยโอกาสกว่า 100,000 คน โดยการตรวจสุขภาพและเปลี่ยนลิ้นหัวใจ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ โดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีแนวคิดและปรัชญาคือ การคืนความสุขให้กับคนไข้ด้วย Service Design ค่ะ
ค่ะ เราจะมาพูดถึงโครงสร้างขององค์กรนะคะ ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ มีอยู่ 10 บริษัทนะคะ 1. บริษัทไวเทนไวจำกัดนะคะ 2. บริษัทลื่นมงคลจำกัดนะคะ 3. บริษัทเทสติ้งจำกัดค่ะ 4. ศูนย์พัฒนาบุคลากรจำกัด 5. ศูนย์พัฒนาและอบรมบุคลากรบำรุงราษฎร์จำกัดค่ะ 6. ค่ะ บริษัทโกลบอลเฮลท์จำกัดค่ะ 7. บริษัทบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะ 8. บริษัทไลท์แอนด์ลองจิวเวลรี่จำกัดค่ะ 9. บริษัทเอเชียนโกลบอลรีเทรดจำกัด 10. บริษัทเฮลท์ฮอไรซั่นอินเตอร์ไพรส์ พีทีอี ลิมิเต็ดจำกัดค่ะ เราก็จะมาพูดถึงSWOT ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ จุดแข็งนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ได้รับการรับรองคุณภาพระดับสากลนะคะ และมีชื่อเสียงในวงการโรงพยาบาลค่อนข้างสูงค่ะ ส่วนจุดด้อยนะคะ เนื่องจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เป็นลักษณะ เอกชนนะคะ จึงทำให้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะ ค่ะ ส่วนโอกาสนะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ก่อตั้งมูลนิธิ เพื่อร่วมส่งเสริมและดูแลคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น ทำให้โอกาสในการเติบโตสูง เพราะทุกวันนี้ธุรกิจต้องมาคู่กับคุณธรรมค่ะ ค่ะส่วนอุปสรรคนะคะ โรงพยาบาลคู่แข่งซึ่งอาจมีนโยบายที่คล้ายคลึงกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ จึงเป็นอุปสรรคในการเติบโตของโรงพยาบาลได้ค่ะ
ค่ะ การวิเคราะห์จุดสัมผัสและโอกาสในการพบปะลูกค้าของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีบริการห้องพักพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และมีความปลอดภัยสูง มีระบบป้องกันอัคคีภัยตามมาตรฐานของโรงพยาบาลในสหรัฐอเมริกา และกลยุทธ์ต่างๆ ของการนำ CRM ไปใช้ คือกลยุทธ์แรกการสรรหาและการคัดเลือกบุคลากรที่มุ่งมั่นในการพัฒนาด้วยการรักษา และเพิ่มศักยภาพสวัสดิการที่ดีต่อแพทย์และบุคลากรของโรงพยาบาล กลยุทธ์ที่ 2 คือการพัฒนาบุคลากรของโรงพยาบาล เพื่อให้พนักงานทุกคนสามารถให้บริการได้อย่างมีความเป็นมืออาชีพ สร้างความประทับใจแก่ลูกค้า กลยุทธ์ที่ 3 โปรแกรมสร้างความผูกพัน คือ สร้างและเพิ่มความผูกพันกับบุคลากร เพื่อลดช่องว่างในการสื่อสารของผู้บริหารระดับสูงกับพนักงาน กลยุทธ์เพื่อสร้างความเติบโต คือ การเพิ่มโรงพยาบาลพันธมิตร ด้วยการดึงโรงพยาบาลเดี่ยวมาเป็นเครือข่ายพันธมิตรร่วมกันกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และการหาทำเลใหม่ลงทุนค่ะ
จากที่นักเรียน present มาครูก็จะสามารถสรุปได้ดังนี้นะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีจุดแข็งก็คือ มีคุณภาพนะคะ อยู่ในระดับสากล แต่จะมีจุดอ่อนในเรื่องราคานะคะ คือราคาค่อนข้างแพงในการรักษานะคะ ดังนั้น กลุ่มเป้าหมายของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ก็จะเป็นลูกค้าที่มีฐานะสูง และเป็นชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งชาวต่างชาตินะคะ คิดเป็นร้อยละ 40 ค่ะ และชาวไทยคิดเป็นร้อยละ 60 แต่เนื่องจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์มีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงนะคะ ดังนั้นลูกค้าทั่วไปจึงไม่อยากที่จะเข้ามาใช้บริการ ดังนั้น โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จึงได้ตั้งมูลนิธิขึ้นมานะคะ มูลนิธินี้เป็นมูลนิธิการกุศลนะคะ ก็คือการที่ตรวจสุขภาพและเปลี่ยนลิ้นหัวใจให้ชาวไทยผู้ด้อยโอกาสฟรีนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสัมผัสที่จะทำให้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์พบปะกับลูกค้ามากที่สุด และจากนโยบายนี้ก็จะทำให้ลูกค้าอยากเข้ามาใช้บริการมากขึ้นทำให้ภาพลักษณ์ของโรงพยาบาลดีขึ้นนะคะ ลูกค้าก็อยากที่จะเข้ามาใช้บริการมากขึ้นค่ะ ค่ะ นักเรียนมีอะไรจะถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ เลิกเรียนได้ค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณครู
ู
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way
Yeah, we came a long way.
from where we began.
You know we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Let me tell you.
When I see you again.
First you both go out your way and the vibe is feeling strong, and what's small turn to a friendship, a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost.